ผิดหลักของฮวงจุ้ยไหม เห็นบ้านทาสีดำคุณคิดจะทาบ้านสีดำสีดำนั้นคือพลังอิมถ้าทาแล้ว ปีศาจจะมาเยือนง่ายๆ
อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะ
สวัสดีครับพบกับซินแสมังกรธนากรตันอาวัชนการนะครับ พบกันทุกทีมีเรื่องให้คิดแต่คิดได้คุณก็จะประสบความสำเร็จเพราะฮวงจุ้ยต้องเป็นคนช่างสังเกต สังเกตและนำมาปฏิบัติ ประสบการณ์ผมมีไม่ต่ำกว่า ห้าสิบปีแล้ว การดูฮวงจุ้ยฉะนั้น เห็นบ้านทาสีดำ ผิดหลักของฮวงจุ้ยไหม ผิดครับ เพราะสีดำเราจะคิดว่าสี เอ่อเป็นไว้ทุกข์ไม่ใช่ สีดำนั้นคือพลังอิม จะทำได้เฉพาะศาสตร์ลึกลับศาสตร์แห่งความมืด ถ้าเป็นสีดำความหมายของผมคือดำทั้งบ้าน ดำทั้งบ้านมันต้องทำลับลับล่อล่อถูกไหมครับ พวกดำนะครับแม้กระทั่ง คนที่ทำอาชีพตอนกลางคืน ยังไม่ดำหมดเลยนะครับยังต้องตัดขาวตัดแดงตัดอะไรมาอีกเพราะฉะนั้นสีดำทำให้ความมืดเข้ามากุ้มลม ความมืดนั้นมาจากอะไรครับโจรอยู่ในความมืด ผีก็อยู่ในความมืด ทางสว่างไม่มี เออเพราะฉะนั้นคุณคิดจะทาบ้านสีดำต้องทั้งหลังนะครับ อันนี้จะเป็นโทษไม่ควรทาถ้าทาแล้ว ปีศาจจะมาเยือนง่ายๆฉะนั้นบ้านสีดำไม่เป็นมงคลนะครับ โชคดีครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ